สวัสดีค่ะ นางสาวอัญชิสาราชกิจ เลขที่ ยี่สิบเจ็ด ชั้นม .หกทับหนึ่ง วันนี้จะมานำเสนอเครื่องบีบอัดขวดพลาสติก โดยใช้ระบบไฮดรอลิกนะคะ
วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้นะคะก็จะมีโฟม กระดาษแข็ง กรรไกร คัตเตอร์ แล็กซีน หลอดฉีดยา หก กระบอก สายยาง สาม อันนะคะ แล้วก็กล่องแข็ง หนึ่ง กล่องค่ะ
ขั้นตอนวิธีการทำนะคะ หนึ่งนะคะ หากล่องแข็งมาหนึ่งกล่องค่ะ จากนั้นก็นำหลอดฉีดยามาหกหลอด สามหลอดนะคะ ติดติดกับกล่องแข็งไว้ แล้วก็ใช้แล็กซีนพันค่ะ แล้วก็นำสายยางนะคะมาต่อ จากนั้นก็นำมาต่อกับอีกสามหลอดค่ะ แล้วก็พันแล็กซีนติดไว้นะคะ จากนั้นนะคะก็หาแผ่นโฟมมาแผ่นหนึ่งนะคะ แล้วก็รองไว้กันกันขวดขยับค่ะ เราก็จะได้ขวดแบบนี้ค่ะ หลักการทางฟิสิกส์ที่เกี่ยวข้องนะคะ ไฮดรอลิกนะคะ เป็นระบบที่มีการส่งถ่ายพลังงานของของไหล ที่เป็นตัวขับเคลื่อนในการทำงาน ในรูปของอัตราการไหลและความดัน เปลี่ยนเป็นพลังงานกลโดยผ่านตัวกระทำเช่น กระบอกสูบนะคะ ในเครื่องบีบอัดขวดน้ำนี้เมื่ออยู่เฉยๆนะคะ ความดันในกระบอกฉีดน้ำนะคะ จะมีค่าเท่ากัน แต่เมื่อเราออกแรงกดปลายกระบอกฉีดยาด้านหนึ่งทำให้เกิดงาน และงานที่เราทำนี้จะทำให้ปลายกระบอกฉีดยาด้านที่ติดขวดสามารถกดขวดลงได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ